สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เจ ริมชีนะครับ วันนี้มาอยู่ที่โรงงานน้ำตาลครับ ถ้าจะให้อ้อยให้พี่น้องเบิ้งครับ เดี๋ยวลองถ่ายในโรงงานน้ำตาลให้เบิ้งครับ นี่ครับการทำงานของโรงงานน้ำตาลครับนี่รถแล่นเข้าแบบนี้ครับนี่ ตามแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเขาไปจอล่อเขานาเขานาดำครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับอ่านี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ ตรงตรงที่เทไว้ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่จะเป็น แท่นเหล็กครับยกไว้จะยกรถขึ้น นี่ครับ นี่ ยกรถให้อ้อยไหลลงล่างครับนี่ครับประมาณนี้ อันนี้ตรงเป็นโซนรถพ่วงครับโซนรถหน่อยสี่ล้อสิบล้อหกล้อเท่านั้นครับ นี่ครับมันจะถอยตั้งลำกับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ เตรียมจอครับนี่ บรรยากาศรอบๆครับมีแต่กี่ฝุ่นพี่น้องครับ เนี่ยรถจังหวัดอะไรกับประมาณนี้ครับ วันนี้เจ ริมชีขับคันนี้มาครับนี่ อีก อีกสองแถวครับฮอด นี่แต่ประมาณจะ อยู่นี่ประมาณจะ สองชั่วโมงครับเลยได้กลับบ้าน นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ ถ่ายแต่ในไฮครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายใน เอ่อ ตรงดำอ้อยโรงงานน้ำตาลครับนี่ครับ เป็นการทำงานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศในโรงงานครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ อยู่ข้างนอกก็ที่เป็นบรรยากาศในเวลาบนนอนครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวที่ไหนก็ฝากพี่น้องกด ติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ แค่เห็นยอดเบิ้งก็ ดีใจแล้วครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆครับนี่ครับ ประมาณนี้ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ